Her versatility, that kind
No.
Radiant team's turn to ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
ก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
Reserve time.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมแรกฮะของรายการ Dota Pit นะฮะ Season 5 ฮะคู่ระหว่าง Virtus.Pro กับ Element Pro Gaming แข่งขันที่โครเอเชียนะครับผม เป็นคู่เปิดสนามมาเลยทีเดียว ตอนนี้นะฮะ ทางด้านตัวของ Virtus.Pro ครับอยู่ฝั่ง The Dire ก็มีรูบิ กลูน่าเหมือนเดิมนะฮะ2รูมา
Dire team's turn to pick. Radiant team's turn to pick.
สวัสดีด้วยครับทุกท่าน เอามีไนท์นะฮะ แล้วก็โอเกอร์เมใจตามด้วยไลท์สติลเลอร์ ทางด้านตัวของ Element Pro Gaming ครับ
10 seconds remaining.
ก็มี Drow Ranger สลาด้านะฮะ Dragon Knight นะครับแล้วก็ตัวของ
5 seconds remaining.
Our Devourer Virtus.Pro ทำการแบนออกไปเป็น Underlord นะ Shadow Demon นะฮะ
Reserve time.
แล้วก็ Dark Seer ครับ แล้วก็ Disruptor
Lion.
Lion มาฮะ
Dire team's turn to pick.
โอเกอร์เมใจ Lifestealer Lion ครับ เป็นธีมสีแดงนะฮะ ด้านบน Virtus.Pro ยังเน้นแบบเข้มๆอยู่นะฮะ Rubik Luna นะครับ แล้วก็โอมิไนท์
10 seconds remaining.
late กันมา 2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้า late 2 ชั่วโมงเบียดไปเนี่ยก็น่าจะ
5 seconds remaining.
ตีหนึ่ง
Reserve time.
ตีหนึ่งคู่สุดท้ายตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ครับเสร็จ นิดหน่อยนะ รอนานกว่านี้ยังรอเลยเซี่ยงไฮ้เมเจอร์
อ้าวคิดว่าจะเริ่มแข่งพรุ่ง 55
Radiant team's turn to pick.
ขอบคุณอัลเบโดครับ donate เปิดเข้ามานะฮะ อ้าวเฮ้ยนะฮะนึกว่าจะเริ่มแข่งวันพรุ่งนี้ ขอบคุณอัลเบโดนะครับ top donate นะฮะของประจำ channel นะครับ
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
donate เปิดเข้ามาในวันนี้นะฮะ
Reserve time.
Nyx Assassin
Dire team's turn to ban.
Virtus.Pro แบน Earth Spirit Omni Knight Luna แล้วก็ Rubik ครับผม Element Pro ฮะ Ogre Magi Life Stealer Lion Nyx Assassin ตัดทางด้าน Sniper ไปฮะ ตัวสุดท้ายของ Virtus.Pro ส่วน
Radiant team ban.
EPG เหลือ mid lane ฮะ mid lane Invoker ไหม mid lane นี่ตัด OD ไปแล้วนะฮะ Invoker Dragon Knight Dragon Knight โดนแบนไปแล้ว
10 seconds remaining.
Templar Assassin หรือเปล่า Templar ไหม
5 seconds remaining.
แต่พวก AOE มันจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่านะฮะ เจอกับทางฝั่ง Element Pro Gaming
You're using up your reserve time.
อาจจะเป็นทางด้านปักหรือเปล่านะฮะ ปักไม่เลือกครับยังไม่โดนยังไม่แบนนะฮะ แบนใครดีเนาะรู้สึกว่าน่าจะแบน Invoker หรือเปล่า TA ไหม Storm Spirit ยังแบน Ember ไปครับกลัว Ember กับ Earth เหรอ
Radiant team's turn to pick.
เนี่ย ไฟกระแทกหน้าสั่นเลยทีเดียว
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
ตัวสุดท้ายของ Element Pro Gaming ครับ
Reserve time.
40 วินาที mid lane นะฮะ mid lane อู้ Shadow Fiend
Dire team's turn to pick.
Shadow Fiend ปุ๊บ Templar Assassin ปั๊บนะฮะ ฝั่งนั้นมี Damage Over Time แค่ตัวเดียวนั่นก็คือ Ogre Magi นะครับ ในการเผาเกราะ Templar Assassin นะฮะ Virtus.Pro ก็มีตัว sup เสริมอย่างทางด้าน Omni Knight นะฮะ Omni Knight นี่น่าจะเป็น offlaner นะครับ เจอกับ Nyx ไปเนาะหรือเปล่า เจอกับ carry สินะฮะ carry ตัว Lifestealer Lion Ogre Magi
Prepare for battle!
เวลาไม่ได้ออกเกมใส่ SSD เนี่ยกระตุกนิดๆนะฮะ แต่ผมจะ recheck ว่า CPU 100% เกิดจากสาเหตุอะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอคอมใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะผมกำลัง ติดต่อขายไตอยู่นะฮะ <laughs> อ่ะ มาดูกันครับผมทางด้านตัวของทีม Element Pro นะครับ โกกิครับผมไลออนนะฮะ โครน Shadow Fiend Swift Training Life Stealer ครับ แล้วก็เลอบอนโดตาโอเกอร์เมใจนะฮะ มิชครับผมนิกแอสซิน ทางด้านตัวของ Virtus.Pro ครับ อยู่ฝั่งเดอะไดโซโลรูบิกครับ รามเซสนะลูน่าโนวันเทมพลาซินครับนายปาชาออมิไนแล้วก็เลียวเอิร์ธสปริตครับ
30 seconds to battle.
คนที่เคยแตะ MMR 9K เหรอครับ 9,000 นะฮะ ก็จะมีมิราเคิลนะฮะ RTC No One Ramses Gaga SC นะครับ ใครอีกลิมนะฮะ โซเนโก นะครับราวๆนั้น เดนดิ เดนดิไม่มีฮะ เดนดิ รูบิกสายกิ่งไม้ครับนะฮะกิ่งไม้ 5 อัน
Let's get moving!
กิ่งไม้นี่ทะลุหลอดกันเลยทีเดียว มาทัมเบอร์แมนนะครับ ก็เคยแตะ 9,000 นะครับ ผมก็เคยแตะนะฮะ แตะ 9 นะครับผม 900 นะฮะ เบนดิเดี๋ยวก็จะเปิดตัวทีมใหม่นะ แข่งขันรอบ qualify นะครับ ของรายการ DAC นะครับผมนั่นก็คือ Dota 2 Asia Championship นะครับ เป็นโซนคัดเลือกพวก CIS มั้งถ้าจำไม่ผิด กลิ้งเข้ามาครับผม อยู่ลำบากแน่นอนครับ Shadow Fiend ไม่มีตัวปั๊ม soul ให้อย่าง Clockwork นะฮะ แล้วก็โดนทั้ง Ember ทั้ง TA เงี้ยอาจารย์ริวนี่ กดดันยับเลยฮะ
Dire's courier has been killed.
ทางด้านโอเกอร์เมจายใจนิ่งครับผม เลอบอนโดต้าครับเข้ามาตัดเคอเรียฮะ นักกินไก่ในตำนาน ยิงทะลุไปฮะ นี่ครับผมมิช เป็น offlaner ครับ ในทางด้านเลนบน ไงเอ่ย รามเซสครับ carry กันไป ตรงกลางนี่ Shadow Fiend เนี่ยต้องบอกว่าพี่โครนของเรานะฮะ จะกลายเป็นตมหรือเปล่า Shadow Race เก็บ creep ครับ ปั๊มเลือดมาเควียงนะฮะ เลอบอนโดต้าต้องมาช่วยครับ โอเกอร์เมจายโนวันให้กินแทงโก้ไปสักก่อน Shadow Race ไปครับ บนนี้ครับผมโซโล่ เดินไล่กดดันมิชถอยเข้าป้อมนะฮะ ในเลนล่างครับ offlaner นายประชาครับ เจอกับ Swift Ending Carry นะฮะ สองตัวครับทำการกดดัน TA นะฮะ Templar Assassin Bitrate ผมใส่เท่า YouTube ไม่ได้ฮะมันจะกระตุกนะครับรอเขาแก้ไขก่อนนะครับ จริงๆทำภาพให้ชัดกว่านี้ได้นะฮะเดี๋ยวรอตัว beta พวกเลือกความละเอียดเขาเสร็จก่อนนะฮะ โครน last hit ไป5ตัวครับ TA last hit ไป11ตัว เพิ่งปั๊มเลือดแท้ๆเมื่อสักครู่นี้ครับเจออีกในเคลี้ยงใส่เข้าไปทางด้านรูบิกอ้อมหลังมากับอินวิสผมกลิ้งอ้าวไปคนละทิศทางครับ ปรึกษากันไม่ดีครับเตะหินไปโยกหลบนิดนึงโครนจะรอดหรือเปล่ารูบิกไล่ตามต่อไล่ตามคุณโดนล้อมแล้วมอบตัวซะเถอะโครน สโลบอกนะฮะ ยังไงดีล่ะ ยังไงดีรอดไหมโดนแท็บไปทีนึงเนิร์ดมาครับริวเก้งอัดไปแล้วก็โซโล่ครับ first blood แก้มือไปได้ฮะ สกอร์ครับขึ้นนำไปฮะ 0-1 ครับตอนนี้ EPG กับทางด้าน Virtus.Pro บนนี้ไหลต่อไหมโซโล่มาหามิชผม มิช นิ่งอยู่นะฮะ เลียว โดนยกมาดึงจังหวะนี้แตะหินเข้าไปกลิ้งย้ำต่อเนื่องครับเดินแก๊งไปฮะ Virtus.Pro ไม่ปล่อยให้ลอยนวล stun ครับ Earth Spirit Swift Training ไล่ควรในประชาต่อในประชาโดนทางฝั่งโอเวนวูดแต่ว่ารีมูฟดีบัฟไปได้ด้วยเลเบล เรือบอลโดต้าค้ำพื้นที่ไอ้กราวอยู่เจอโซโล่แล้วต้องถอยครับ กะว่าจะอ้อมนั่นแหละนะฮะ 0-2 ครับ3นาทีผ่านไป
Are those cracks in Dire's top tower?
เรื่อยๆนะฮะตอนนี้
Mine!
เรื่องของ score kill ครับ2ตัว ออกมาฮะโซโล่ ทางด้านโนวันครับ เก็บ rune haste ไปฮะมี kill แน่นอนหรือเปล่าเปิด haste มาอย่างนี้เลือดน้อยอย่างนี้ทิมโอ้โหทะลุไปทีนึง เอา creep เปิด map ด้วยครับย้ำอีกทีตายฮะง่ายๆครับ Shadow Fiend ไม่มี ตัวช่วยค้ำ
Radiant's middle tower could use some help.
ไม่มีตัวหยุดใดๆทั้งสิ้นสำหรับทางด้าน TA ฮะ ใบแจ้
Radiant's middle tower is under attack.
เข้มๆเลยนะฮะ มีการสแกนหลังป้อมครับผม recheck ฮะว่าอยู่กันเยอะหรือเปล่า เร็ว รอกิ้งเปิดนะครับแต่ว่ามี Observer ในตรงนี้นะครับก็มองเห็น Earth Spirit ฮะ มองเห็น Earth Spirit ครับ ทาง vision ของทีม EPG อ้อมหลังมาหาโกกิโดนเตะหินไปเลี้ยวกลิ้งหลบออกมาได้นะฮะไม่มีตัวขั้นครับผม สบายๆนะจ๊ะ ด้านตรงนี้ก็ยังค้ำช่วยอยู่ครับเรือบอล อ้อมหลังมาฮะโกกินายไปชามาน่าก็เหลืออยู่150ครับพอที่เรเปลแล้วฮิวได้ฮะ1ชุด เรเปลไว้ก่อนเลย เรเปลจะหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าตอดเลือดเอาเยอะไว้ก่อนฮะโกกิ 0-3 ครับตอนนี้ EPG กับทางด้านตัวของทีม Virtus.Pro นะฮะ5 นาทีผ่านไปฮะ คนก็เริ่มหนีไปฟาร์ม ป่าบ้างแล้วฮะอยู่
Radiant's middle tower shouldn't have to take this abuse.
ลำบากมากเลยฮะตอนนี้ กด Active Shine มา
Radiant's middle tower is under attack.
วาง Observer ลงไปครับเลียว ด้านโกกีครับล่า creep ชนเลนกันไป ตัวของ mid lane นะตอนนี้ก็เควียง Ignite ไปฮะ เลอบอนโดต้าครับถอยกลับมา รามเซสเริ่มทำการตีป้อมครับ
Radiant's top tower deserves just as much help as bottom.
ไอ เทมเป็น Power Trade ฮะ เลเวลจะขึ้นเลเวล7แล้ว นิกแอสซินครับเลเวล5อยู่นะฮะ ถ้าได้เวเนต้ามาอาจจะชีวิตดีขึ้นครับทีม EPG กลิ้งออกมาฮะเร็ว ทำการลาก stack creep ไว้ก่อนนะครับ stack Ancient Creep ไว้เนี่ยก็เพื่อ TA นี่แหละฮะ TA บอกว่า stack ให้พวกคนงาน จะได้ตังค์ นี่ฮะ TA เป็นตัวที่ฟาร์ม Ancient Creep ได้ตอนเลเวลต้นๆครับ ถ้าอัพตัวของ Reflection เต็มนะฮะ ตีแรงด้วยแล้วก็มีบล็อกด้วยนั่นเองครับ7 นาทีผ่านไปฮะ ก็มาดูทางด้าน net worth กันบ้าง net worth นะครับ สูงสุดอยู่นะตอนนี้เป็นทางด้าน TA ครับ Virtus.Pro ไอเทมเป็น Power Trade ฮะ Templar Assassin อยู่ในตัวของเลเวล8นะครับ ตอนนี้ Templar Swift Training ครับ วิ่งเข้าไปควรนายบาชาครับ แล้วถอย ด้านตรงนี้ก็แพ็กกันมาอีกครั้งหนึ่งไลออนแล้วก็เรือบอลโดตา8 นาทีผ่านไป net worth โดยรวมของทั้ง 2 ทีมเนี่ย เป็น Virtus.Pro นำอยู่ประมาณ 1,500 ครับ XP นะฮะเลเวล 2,000 นะครับ เก็บ rune Bounty ไปนะครับ แล้วก็จะ gank ใส่ตัวของนิกส์หรือเปล่านายประชาเดินตรวจครับแต่ยังไม่ได้เข้าไปลึกในซอกป่านะฮะ รามเซสทำการ ตีทางด้าน
Radiant's top tower is under attack.
tower ผมแล้วมีปัก sentry ไว้ฮะกันนิกส์ assassin นั่นเอง นิกส์เนี่ยจะอ้อมหลังอะไรไม่ได้นะฮะยังนิ่ง
I guess Radiant fortified their structures.
อยู่ครับผม ป้อมกดเคลือบไปครับคงจะ ปล่อยป้อมนะฮะ
Radiant's top tower has looked better.
Virtus.Pro ได้ป้อมไปแล้วครับรามเซสลัดป้อมไปได้
Radiant's top tower has fallen.
ในด้านตรงนี้ครับก็เก็บ Ancient Creep ที่ stack ไว้ฮะทำให้เงินของ TA เนี่ยพุ่งไปเป็น 4,700 เลย
Dire's middle tower isn't going to last long.
กะว่าจะได้ทางด้าน Desolator เร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ
Radiant's top tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
สีสดทางนี้ทำไงฮะปรับที่จอครับ มิชเข้ามาครับ เวนเนต้าสับลิวไปโดนดักหน้าไปแล้วอีเพลสตาร์ทไปย้ำต่อเรื่องสวิตเทนนิ่งฆ่าลิวไปได้ครับ ตีไข่ตามมาได้เป็น1-3ครับเริ่มได้ kill มาแล้ว EPG 1-3นะ EPG No One ครับ Active ถึงด้านชาย เติมเลือดเติมมาหน้าสักหน่อย
Dire's bottom tower needs some help.
talent แรกเป็น Attack Speed ครับ ตัว mid lane ครับ เริ่มอยู่ดีกินดีแล้วสำหรับทางด้าน Shadow Fiend เร่งออกไอเทมชิ้นต่อไปเป็นDragon Lance นะฮะอันนี้ก็จนจนครับ Shadow Fiend เงินอยู่ที่จะ 4,000 ครับ อันดับ 4 นะฮะ อันดับ 4 ของตาราง ส่วน Life Stealer ครับ ก็อยู่อันดับ2ฮะ4,600 คู่ขี้สูสีกับลูน่าอยู่นะฮะ ก็ถือว่า not bad ครับ ลูน่าเร่งออกเป็น Helm of the Dominator ครับ ช่วงนี้ฮิตฮอตนะฮะ ทางด้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว carry เนี่ยชอบออกกันนะฮะ อ๋อมีไนท์ครับ ยังไงดีออมมีไนท์นะฮะ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามนะครับผมก็กด follow channel ไว้นะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนไปทางอีเมล หรือว่ามือถือครับผมสำหรับช่องทาง Twitch นะฮะ แล้วก็ท่านใดเนี่ยที่กดสมัครนะฮะรับข้อมูลหรือว่ากด Subscribe นะฮะ ก็จะได้emote นะครับ ประจำ Channel นะครับ เป็นสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็ ทางด้าน อะไรเรียก
Someone better help Dire's middle tower.
ตัวไอคอนนะฮะประจำช่องนั่นเองครับนะ ตามเลเว ลกันไป
Radiant's bottom tower's got problems.
แล้วก็ Impale stun วันนี้ Requiem ดึงหนืดไว้ต่อเนื่องเผาเกาะใส่รัวๆนายประชาลงมาครับผมฮิวได้แล้วก็การที่ หนึ่งจะจับ
Radiant's bottom tower is under attack.
หนืดไว้ด้วยไซริกแถวกับทีมรัวๆทีมรัวทะลุไปโกกีวาร์ปีลงมาครับยังไงต่อสวิตเพนนิ่งไดเข้า มาจากวันนี้สั
Radiant's bottom tower is no more.
บนายประชา ไว้ แล้วก็ต้องดึงฮิวขึ้นไว้ริวครับผมใบ2มาแมกนิไตครับจุดอัดเข้าไปต่อทางด้านโกกีกับมิชช่วงถอยครับผมแล้วมีใครตายไหมเปิดอีคลิปมาเดี๋ยวนี้รามเซต เก็บจับผมได้
Double kill.
double kill มาครับแล้วก็ไหลไปต่อเนื่องจับยกดึงมา ใกล้ๆซะหน่อย
Triple kill.
solo triple kill ของรามเซตฆ่าชาโดว์ฟีนไป ตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
They're beating on Dire's top tower.
บุกหนัก มาเหลือเกินครับซ้อนของซ้อนของซ้อนอีกทีหนึ่ง
Radiant structures have been snow fortified. Radiant's middle tower could use some help.
1-7 แล้วป้อมแตก
Where did Radiant's middle tower go?
ไปฮะ ต้องเรียกได้ว่ามาถูกที่ถูกเวลาและลิวเปิด ulti ทำให้ขบวนของทางฝั่ง EPG เสียไปฮะ ulti ครับผมแมกนิไตส์ แอคทีฟชายครับเติมกันนาทีครับ ระบบดีนะฮะ
Are those cracks in Dire's top tower? Blessings.
เรือบอล โกกีคอสโมครับเดินเกมกันต่อบ้างไลออนนี่ฆ่าชัวร์ๆนะฮะได้1ตัวเพราะว่ามี ulti Finger of Death แล้ว มิช Impale stun ไปไม่ถึงตัวเร็วฮะ smoke มาแล้วครับโกกิเลอบอนสวิตเทนดิ้ง กลิ้งออกมาแล้วครับลิวจิตสัมผัสลิวจิตสัมผัสไหมวาง observe ward ลงไปด้านนี้ก็ sentry ทั้ง observe ยังไงต่อมิชอ้อม มาแล้ว
Radiant's middle tower shouldn't have to take this abuse.
เปิด map มาเวเนต้ายังอยู่ เวเนต้ายังอยู่ฝั่งนี้เดินทะลุมาเขามองเห็นฮะมองเห็นเรอบอลอยู่นั่นเอง น่าริวบอกว่ารู้ครับผมรู้นะทำเป็นยึกยักยึก ยักนะครับผมอยู่ตรงหน้า sentry
They're beating on Dire's top tower.
ยึกยักยึกยักอยู่แล้วก็นี่ฮะจับยกดึงมาซะหน่อยสิเปิด Spike Carapace ไปแบ็กดีตายอัดเข้าไปตอบเคลี้ยงไปไม่โดนครับผมริวพยายามกลิ้ง ใส่เข้าไป
Not much good's happening to Radiant's bottom tower.
มิช เลื่อน เหลืออยู่ 130 หลบมุม
Dire's middle tower isn't going to last long.
ไปแล้วก็ warp กลับไปได้ครับเสียแวบกันเลยทีเดียว รามเซต push เลนล่างครับ
Dire's top tower is under attack.
แม็กดีใจก็ทำ damage นะครับ over time ครับทีละ50ครับในเลเวลแรกเป็นระยะเวลา6วินาทีฮะ จับยกมานิ่งๆสิโนวัน ทิมไป
Radiant's bottom tower is under attack.
ติดสไปคาราเบสครับเปิดเสาทอมได้เตะหินมาครับเร็ว ยังไงจะกลิ้งออกไม่ได้ครับ ผมโดนมาติแครสไปก่อนมิชยังไม่กล้าโผล่ครับไซนิกแท็บหนืดไว้เหมือนกัน
They're beating on Dire's top tower. Not much good's happening to Radiant's bottom tower.
โกกิ จะเข้ามาส ตันไปโดน
Dire's top tower is
ซะด้วยแต่ว่ามองไม่เห็นครับอยู่หลัง
gone.
ป่า
Radiant's bottom tower has fallen.
ป้อมเปิมก็ไปฮะด้านบนสวิตเทนดิ้งแอบเนียนครับไอเทมเป็นตัวของ Armlet of Origins
Radiant's middle tower shouldn't have to take this abuse.
รามเซสยึดรถถังมาเลยฮะมาตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมแรงฮะรถถัง เดโซเรเตอร์ฮะ TA เมื่อสักครู่
Radiant's middle tower could use some help.
นี้ทิม ทางด้านนิกส์ไปทีเดียวครับถ้าเปิดก่อนไม่ทันนี่ตายแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้
Radiant's middle tower has fallen.
Ancient Creep เนี่ยเป็นของ TA รัวๆแน่นอน talent แรกครับ 25 Attack Speed นะฮะ แล้วก็ talent แรกของ Omni Knight 60 Gold per min ครับเร่งเงินกันไป
Dire's top tower is under attack.
รามเซสนะ talent แรกเป็น 15 damage ด้านตัวของ นิกซินเลเวล9อยู่นะฮะ Shadow Fiend ครับผม talent แรก 20 Attack Speed ครับ ไอเทม Dragon Lance ครับ Active Rune ครับเป็นทางด้านเฮสยืนแช่อยู่ Psionic Trap ครับ ฝั่งนี้ตีโรชานไปแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต้องถอยครับ ดึงล่อไปก่อนฮะ ดึงล่อไปก่อน การเงินตอนนี้ต่างอยู่10,000เลยฮะ 15 นาทีเท่านั้น แล้วก็ XP 7,500 ครับ มิชครับผม ดึงมาจังหวะนี้จับยกตัวไลซิลเลอร์ทีมไปทีหนึ่งสองทีแล้วก็ ตายครับผม
Killing spree, killing spree.
ฮิวอัดเข้าไปครับ ชิ่งมาด้วยตัวของเฟดบอลครับ
Own it.
ทางด้านนิกส์ตายไปแล้วก็ไลออนครับไม่รอดครับ double kill ของโนวัน
Dominating. Double kill.
เป็นยังไงดีเรอบอลวิ่งไหมเรอบอลวิ่งถอยกลับครับผม จะเข้าตีโรชานเลยหรือเปล่า Virtus.Pro ยังเข้มอยู่ฮะฤดูกาลนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังไม่ไปไหนยังเหมือนเดิมนะฮะ Aegis of Immortal เป็นของเทมพลาซินครับ
Roshan's down. Touched an Aegis once.
Blessings upon a loyal warrior.
เดโซฮะตั้งแต่ไก่โฮเลยครับบริงมาเสริมด้วยนะฮะ และเงินอยู่ในตัวอีก 2,300 เลยครับโนวัน เงินเยอะมากครับ ขอบคุณนะครับคุณเซเว่นนะครับ เซเว่นยาอะไรสักอย่างครับ95นะครับขอบคุณมากครับ Subscribe นะครับ เข้ามาอีกรายหนึ่งนะฮะ ขอบพระคุณครับ
Radiant's top tower deserves just as much help as bottom. It looks like Dire fortified their structures.
ตอนนี้ได้ 38 คนแล้วเดี๋ยวอัปเดตนะครับ ตา มหา Subscribe จะ
Radiant's top tower has looked better.
เป็นอยากเป็นโก Subscribe กับเขาบ้างอ่ะ
Radiant's top tower has fallen.
250 คนนะฮะ จะมีบ้างไหม อยากจะบอกใครสักคนล้อเล่นนะฮะ มา เวอร์ ตัสโปขึ้นบ้านครับตอนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับกระโดดใส่เรือบอลโดต้าโอเกอร์เมจาย
Dire's bottom tower is being chipped away.
stun ดึงไว้ก่อนครับผมโดน
Dominating.
Multicast ไปแต่ว่าก็ไม่พ้นรามเซที่ยิงอยู่ในวงนอกครับ
Own it. Radiant have fortified their structures.
เปิดเครือป้อมมาฮะ ไลออนเข้ามา stun เออร์สไปไปโดนรถถังเท่านั้นสวิตเทนนินเปิดโอเพนวูใส่รามเซนกลิ้งเข้ามาครับปลิวแล้ววางแมกนิไตใส่เตะหินลงไปที่ชาโดว์ฟีนดึงไว้อยู่รักษา position ได้ไหมโนวันไดเข้ามา ทีมโกกิโกกิตายครับผมเป็นรามเซครับยิง
Radiant's top tower has fallen. Own it.
ชิ่งมาก็เปิด
Radiant's top barracks are going to blow over.
การเดียนเอ็นเจิลมาซื้อเกิดกันมาครับผมไลออน แล้วตอนนี้
Dire's bottom tower is being chipped away.
จับยกตัวคมมิชไว้ดึงนิกแอนซินเข้ามา stun ใส่ตัวของเอิร์ธสปิริตเอิร์ธ
Radiant's top barracks have fallen.
สปิริตโดนรัวๆโดนฉีดฟิงเกิลเดินไปเอิร์ธสปิริตตายผม แล้วตอนนี้บาเล็กแต่
Dire's bottom tower is under attack.
ไปรามเซเปิดอีครีบมาเนี่ยโดนยับเข้าไปที่โคลนโคลนตัวแตกเข้าจาโดฟินไหลต่อที่มิชมิชเปิดสไปร์เป็นบอลชิงดาวกระจาย
Radiant's top barracks have fallen. Double kill.
ชิงอยู่รามเซโดนลูเซนบีมไปโนวันผมได้
Dire's bottom tower needs some unstoppable.
double kill มาจากด้านการฆ่าไลออนไหลไปต่อเนื่องโกกีบอกว่า
Double kill.
GG ไม่เอาแล้วโนวันย้ำต่อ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 ตาย triple kill แล้วก็จบเกมกันไป
Triple kill. There's a DC.
โคลนถึงกับทางด้านออกเกมเลยครับ ไม่ได้นะ รามเซสน้องอาร์ติซี่ครับผมต้องออกเกมก่อนเพื่อนครับ Virtus.Pro ได้ไปเกมแรกครับ 18 นาทีเท่านั้นจบเกมเรารอกันมา 2 ชั่วโมงครับ เจอเกมแรกเข้าไป 18 นาที รักษาเวลาจริงๆ What เลเทครับ3-16 เลยนะฮะ จบเกมแบบเร็วๆครับ Virtus.Pro บอกจัดให้นะฮะ 6-0 ครับนะฮะ รามเซสแล้วก็ ทางด้านตัวของ โนวันนะฮะ โนวันเนี่ยฆ่าไป 7 ตัวครับเดโซเรเตอร์ตั้งแต่นาทีที่เท่าไหร่ครับเนี่ย เดโซตั้งแต่นาทีที่ 12 ครับ <laughs> เนื่องด้วยว่าได้มีคน stack Ancient Creep ให้นะ นาทีที่ 12 เนี่ย เงินของ TA ประมาณ 6,000 นะฮะ เดโซครับผม อันนี้ดากอนแลนด์นาทีที่ 14 ถือว่าไวฮะ Shadow Fiend ครับ แต่ว่าโดนกดในช่วงแรกครับผม รอยต่อมันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะฮะ Lifestealer ก็หยุดอยู่ที่ตัวของ Armlet นะ Armlet ก็เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่ใช่ตัว damage ครับ เอาไว้ถึกชนเฉยๆนะครับ กลายเป็นว่าฝั่งตัวของทีม Virtus.Pro เนี่ยแรงกว่านะฮะ มีHelm of the Dominator นาทีที่ 10 นะครับผม ยาชานาทีที่ 12 ครับ จบเกมกันไป Talent ก็แน่นอนครับ ยังไม่มีอะไรมากครับ Shadow Fiend ก็ 20 Attack Speed ครับ ตามด้วย 15 Attack Speed นะฮะของ
สมทบทุนคอมใหม่ครับเฮีย
ทางด้าน Life Stealer ขอบคุณคุณเบลครับ สมทบทุนคอนใหม่นะฮะมา 1 เหรียญสหรัฐครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ นะฮะชื่นใจเลยครับ เปิด donate กันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ สมทบทุน รามเซสนะฮะ15 damage ครับผมแล้วก็ตัวของเทมพลานะฮะ25 Attack Speed ครับ แล้วก็ตามด้วยอัตราการหลบนะฮะ 12%แล้วก็เร่งเงินครับ Omniknight 60 gold per min ส่วน Earth Spirit เนี่ยก็ไม่สนครับนะฮะ เอา Level Skill ไว้ก่อนนั่นเอง จบเกมครับผม พักกันสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อในรายการการถ่ายทอดสดนะฮะคู่ระหว่าง Element Pro Gaming กับ Virtus Pro นะฮะในเกมที่ 2 มาดูว่า Virtus Pro นะครับจะ 2-0 หรือว่าเป็น 1-1 ไปเหนื่อยกันในเกม 3 หรือเปล่าให้คนดูได้จุใจกันซะหน่อยนะครับ โอเคนะครับพักกันสักครู่เดียวฮะ